สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆน้องอยู่ในช่อง Lew Za 55 นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวปืน sniper ตัวหนึ่งนะครับที่ผมเคยรีวิวมาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ก็ปืนตัวนั้นจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แท้ๆนี่ครับผมก็เป็นปืนที่ชื่อว่าคา 98K นะครับ ซึ่งปืนนี้ผมเคยรีวิวมานานมากแล้วด้วยความที่มันนานแล้วครับผมก็รู้สึกว่าท่านผู้ชมที่เขามาติดตามใหม่ๆเขาอาจจะยังไม่เคยเห็นคลิปของผมคลิปนี้ ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมารีวิวใหม่นะครับนี่ก็ปืนตัวนี้ก็จะแบบทำลายมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นลายไม้อย่างนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นปืนกระสุนเจลนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากนะครับ เป็นพลาสติกนะ มันก็จะหนักตรงพานท้ายนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมได้มาในราคาประมาณ800กว่าบาทนะครับ ไม่ถึงพันนะ ก็ถือว่าโอเคมาก ซึ่งระบบมันนะครับ ก็จะเป็นแบบชักยิงทีละนัดนะครับ ก็ผมก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ เพราะว่าผมชอบระบบ bolt action มาก มันจะแบบได้ feel เดียวแบบมันต้องดึงเงี้ย เนี่ย แล้วก็ยิงนะครับ นี่ประมาณนี้ กระสุนเจลนะ ก็เป็นอย่างนี้เลยที่ผม เป็นอย่างนี้นะ นี่ ผมก็เอาไว้แช่นะครับ ก็น่าจะเป็นร้อยๆนัดเลย ถ้าพูดถึงเรื่องฟังก์ชันมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็แค่ชักยิงแล้วก็ยิงนะครับ แล้วก็ยิงปุ้งประมาณนี้นะครับ ซึ่งการเติมกระสุนของปืนเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยากมากครับ เราก็แค่ดึงเจ้าตัวศูนย์เล็งตรงนี้ออกมา นี่ปึ้ง แล้วเราก็สามารถใส่กระสุนได้เป็น10 นัดเลยนะครับ นี่ก็เป็นศูนย์เล็งของเขาครับนี่ ก็สามารถเล็งอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็ค่อนข้างแม่นอยู่ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีปลอกเก็บเสียงมาให้ด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ปึ้ง ประมาณนี้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ scope นะครับ ที่เขาแถม ซึ่งของผมมันก็พังแล้วนะ แบบตัวนี้มันหลุดไป มันหักไปนะครับ จริงๆมันจะต้องมาติดหลังอย่างนี้ ปึ้งอย่างเงี้ย ใช่ แต่ว่าอันนี้มันหักนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทดสอบยิงกันนะครับ ในระยะประมาณสัก 5-6 เมตรนะครับ ประมาณนี้ จะมายิงกระดาษด้วยว่ามันยิงกระดาษแล้วมันจะขาดหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทดสอบกับปืนคา 98K กระสุนเจลเจ้าตัวนี้กันครับ ปิ้ง นี่ก็เป็นเป้าของเรานะครับที่เราจะมายิงกันในวันนี้นะ ก็ผมก็จะลองทดสอบยิงกระดาษกันก่อนนะครับ ว่าแบบยิงกระดาษในระยะประมาณนี้จากเนี้ยจนถึงนู่นนะมันแบบจะยิงขาดไหมมันจะแบบทะลุหรือเปล่านะครับ ผมก็จะยิงข้างๆกล้องนะครับนี่ เวลายิงนะครับเราก็ต้องแบบเงยปากกระบอกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ชัก เพื่อให้กระสุนมันไหลเข้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะยิงอยู่ข้างๆกล้องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน นัดแรก มาดูกัน นัด2เหมือนไม่โดนนะ นัดที่3โอเค เราจะยิง5นัดนะครับ นัดที่4นัดที่5โอเคไปดูกันว่ามันจะขาดหรือเปล่า สรุปนะครับ ยิงกระดาษไม่ขาดนะครับในระยะประมาณ 5-6 เมตรนะครับไม่ขาดนะครับโอเค ถ้าแบบจ่อๆอย่างนี้จะขาดไหม โอ้ก็ไม่ขาดนะ เอาใหม่เอาใหม่
โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบกับขวดน้ำกันครับ
มาในช่วงของขวดน้ำนะครับนี่ก็จะมีอยู่4ขวดน้ำเล็กแล้วก็ขวดน้ำใหญ่อันนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใส่น้ำนะครับเพราะว่ามันไม่น่าจะแรงพอที่จะยิงล้มได้ ไปดูกัน ผมจะเริ่มจากเป้าซ้ายสุดก่อนเลยนะครับ นัดแรกไม่โดนนะครับ โอเคนัดที่2โดนนี่ขึ้นลำ มันได้ฟิลตอนขึ้นลำนี่แหละ ขวดที่3ล้ม บอกเลยปืนนี้แม่นมากมาเดี๋ยวผมจะลองเล็งให้ดูเลย นี่ โอเค บอกเลยปืนนี้แม่นมากครับผมแต่อาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ เรียบร้อย ไม่ล้มนะครับ เรียบร้อยล้มครับผมนี่
โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบอีกรอบนึงกันครับ เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองยิงแบบมุมมองของคนที่3เหมือนในเกมกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง
ไปเริ่มกัน นัดแรก โดน นัดสองโดน บอกเลยว่าปืนนี้แม่นมากครับ นี่เป็นไง เราจะยิง นัดเมื่อกี้ไม่โดนนะครับ โดน ไม่โดนนะครับ อุ้ยโดนแต่ไม่ล้ม เรียบร้อยร่วง ยิงให้ขวดน้ำล้มไปเลย เอาให้ขวดน้ำตกโต๊ะไปเลย ไม่ต้องยิงแล้ว โอเคต่อไปขวดใหญ่นะครับเป้าใหญ่สุดไปดูกัน อุ้ยไม่โดน โดนนะครับแต่ไม่ล้ม โอเคล้มนะครับโอเค เรียบร้อยล้มหมดนี่ยิงซ้ำยิงซ้ำ โอเค ประมาณนี้นะครับผมนี่
ปิ้งเป็นไงบ้างครับกับปืน Kar 98K กระสุนเจลที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับก็โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันก็โอเคนะแบบว่าถ้าเราจะเอาแบบซื้อมันไปเพื่อเอาไปทดสอบความแม่นนะผมว่าดีเลยนะแต่ถ้าจะเอาแบบเรื่องของความแรงมันก็อาจจะแบบไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ขนาดเอาปืนเจ้าตัวนี้ยิงจ่อกับกระดาษก็ยังไม่ขาดเลยนะครับถ้าเราจะซื้อมาเพราะว่าอยากได้ความแรงก็ผมว่าไปหาปืนของเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับซึ่งเบื้องหลังตอนถ่ายผมก็น่าจะ
ถ้าแบบจ่อๆมันจะขาดไหม
ชักปืนแรงไปหน่อยนะครับ จนทำให้ไอ้เจ้าตรงลานชักมันตรงนี้นะครับไอ้ลูกกลมๆนั้นมันหลุดออกไปเลยด้วยความที่มันอยู่มานานด้วยแหละครับมันอยู่มาแบบจะ4 ปีแล้วตั้งแต่ผมอยู่ม.2 อ่ะตอนนี้ผมเรียนจบม.6 แล้ว เนี่ย แต่ว่าตอนนี้ก็ได้เอากาวมาติดแล้วนะครับก็ถือว่าดีขึ้นนะแต่ว่าเวลาเล่นก็คงต้องเล่นอย่างระมัดระวังมากขึ้น ซึ่งผมก็แบบจะพยายามหาปืนมารีวิวนะซึ่งปืนนี้ก็แบบเป็นปืนเก่านี่แหละเอาปืนเก่าๆมารีเมคใหม่มา remaster ใหม่นะครับก็จะพยายามหาปืนเก่าๆมารีวิวนะครับจะได้รู้ว่าแบบปัจจุบันปืนที่ผมใช้มาตัวนี้มันยังแบบยังดีอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับมาแนะนำแหล่งข้อมูล ของปืนหรือว่าให้อยากให้ผมปรับปรุงอะไรก็บอกมาได้นะครับก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ